เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆไม่ชมเลือกซื้อนะครับคันนี้เป็น Honda Civic Dimension ครับเครื่องเกียร์ดีสีสวยรถบ้านๆเดิมๆพร้อมใช้ภายในสะอาดสมบูรณ์ เบาะไม่ขาดแผงคอนโซลไม่แตกหักครับเกียร์ธรรมดาเข้าดีเข้าครบทุกเกียร์กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบทั้ง4บาน แอร์เย็นฉ่ำๆทั้งคันเลยครับ ห้องเครื่องก็สะอาดเดิมขาหน้าบางๆ เครื่อง VTEC ขับดีวิ่งดีนะครับ แอร์เย็นเล่มครบ ชุดโอนครบครับเป็นรถมือเดียวครับมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงเลย พร้อมใช้ได้เลยครับ คันนี้อยู่สุพรรณบุรีท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สวยๆคุ้มๆครับฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยมาชี้เป้าเลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดถูกใจไว้ด้วยครับ เบอร์โทรเจ้าของก็อยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ